คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานในช่วงที่ 2 ค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตเลยนะคะ ยกยอดไปว่าถ้าใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของประกันสังคมนะคะ 1506 โทรหมายเลขนี้ไปก่อนค่ะ แต่ถ้าอยากปรึกษาในรายการนะคะก็ต้องรอวันถัดไป เพราะว่าวันนี้นะคะเรายังคงอยู่กันกับบรรยากาศพิเศษพิเศษค่ะ ในโครงการการประชุมแรงงานต่างด้าวเพื่อการสร้างความรู้ความเข้าใจของสำนักงานประกันสังคมนะคะอยู่กันที่จังหวัดปทุมธานี เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ทราบกันไปแล้วนะคะคร่าวๆว่าที่นี่เนี่ยมีแรงงานต่างด้าวทั้งหมดประมาณ 7,500 คน แต่ว่าการทำงานต่างๆเนี่ยดูเหมือนว่าลักษณะงานบางครั้งอาจจะเป็นงานที่คนไทยไม่อยากทำนะคะมีความเสี่ยงมาก เรื่องของความปลอดภัยนี่เราดูแลเขายังไงบ้างคะคุณชมัยพร
ค่ะคือเรามีพระ ราชบัญญัติ ความปลอดภัยอาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานพศ
ค่ะ
2554 นะคะมีอยู่ 60 กว่ามาตราด้วยกันซึ่งตรงนี้เนี่ยเราดูแลทั้งลูกจ้างและนายจ้างให้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายความปลอดภัยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรคจากการทำงานหรืออุบัติเหตุจากการทำงานนะคะเป็นกฎหมายที่ออกมาทันสมัยมากผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยจะมีโทษถึง
อืม
800,000 บาทด้วยกันหรือจำคุกประมาณ2ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
การดูแลเรื่องความปลอดภัยเราจะให้ความเข้มงวดมากและเราก็ได้ประสานกับทางสำนักงานประกันสังคมโดยเอาข้อมูลการประสบอันตรายหรือโรคจากการทำงานของสำนักงานประกันสังคมซึ่งส่งให้ทุกเดือนนะคะ
อืม
เอามาแล้วก็มาดูสถานประกอบการที่มีการประสบอันตรายหรือโรคจากการทำงานแล้วเราก็เข้าไปตรวจเพื่อไปดูเพื่อป้องกันนะคะไม่ให้เกิดซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะดูแลถึงคนงานต่างด้าวด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจังหวัดเราก็ได้รับเกียรติจาก คณะกรรมการประกันสังคมนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราได้ทำ MOU กันระหว่างกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสำนักงานประกันสังคมนะคะ กรมควบคุมโรคแล้วก็สมาคมส่งเสริมอนามัยและความปลอดภัยในการทำงานนะคะ4หน่วยงานนี้เรา ทำ MOU ร่วมกันแล้วก็จัดเป็นโครงการ ส่งเสริมและป้องกันเรื่องเกี่ยวกับโรคและอุบัติเหตุจากการทำงานมีงบประมาณมา3ล้านบาทจากสำนักงานประกันสังคมที่จะลงใน2จังหวัดนะนำร่องคือจังหวัดปทุมธานีและสมุทรสาครนะคะตอนนี้เราก็ทำโครงการนี้เพื่อที่จะเข้าไปดูสถานประกอบการที่มีการประสบอันตรายสูงหรือมีโรคจากการทำงานเยอะๆมากๆเนี่ยแล้วก็เข้าไปโดยให้ผู้ประกอบการเข้ามาร่วมมือกับเรา
ค่ะ อืม
แล้วก็ไปดำเนินการเพื่อลดสถิติหรือโรคจากการทำงานให้ได้เป็นแบบอย่างเป็นแพทเทิร์นแล้วก็จะมีเงินอุดหนุนบางส่วนจากกองทุนประกันสังคมหรือกองทุนเงินทดแทนเนี่ยนะคะเข้ามาด้วยที่จะช่วยสถานประกอบการเหล่านั้นของจังหวัดสมุทรสาคร5แห่ง
ค่ะ ค่ะ
ปทุม5แห่งซึ่งเรากำลัง เตรียมสถานประกอบการเหล่านี้เพื่อที่จะไปทำโครงการนำร่องพวกนี้นะคะแล้วก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือว่า คนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยนะคะ นอกจากได้รับการดูแลจากภาครัฐแล้วเนี่ย ทางพวกลูกจ้างคนไทยด้วยกันเองเนี่ยเวลาเขาเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับเป็นเพื่อนกันละนะคะ
อืม
เขาก็จะดูแลซึ่งกันและกันด้วยอย่างสหภาพบางแห่งเนี่ยโรงงานบางแห่งหรือสถานประกอบการบางแห่งมีสหภาพแรงงานเขาไม่ได้ดูแลแค่คนไทยนะเขาจะดูแลเพื่อนเขาที่เป็นคนต่างด้าวด้วยว่าเพื่อนเขาที่เป็นต่างด้าวขาดเรื่องนั้นขาดเรื่องนี้
อืม เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนเราถ้าเราได้รับก็ต้องถามว่าเฮ้ยเพื่อนได้หรือยัง
ใช่ ใช
ฉันได้สิทธิ์นี้เพื่อนได้หรือยังถึงแม้เพื่อนจะเป็นแรงงานต่างด้าวก็มีน้ำใจเอื้อเฟื้อถึงกัน
่ ใช่ค่ะ ใช่และเขาก็ดูแลไปถึง พวกเอาซอร์สด้วยบางครั้งเนี่ยสถานประกอบการเนี่ยไม่สามารถจะจ้างลูกจ้าง
ค่ะ
ได้มาก
อืม
นะคะก็มีจำนวนหนึ่งที่เป็นลูกจ้างแล้วก็ไปจ้างเอาซอร์สมาทำเรื่องอื่นๆในสถานประกอบการเนี่ยพวกสหภาพเองหรือลูกจ้างที่เขาอยู่ในโรงงานเองเนี่ยเขาก็ดูแลพวกเอาซอร์สด้วย
ค่ะ
คือคนไทยเราเนี่ยดีอย่างคือ ดูแลซึ่งกันและกันนะคะก็ดูแลคนที่เข้ามาในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเวลาเปิด AEC ไม่ต้องกลัว
อืม
นะคะเพราะว่าเปิด AEC แล้วประเทศไทยเราจะเป็นประเทศที่น่าทำงาน
ค่ะ
แม้กระทั่งคนญี่ปุ่นเองเนี่ยที่เป็นนักลงทุนเขาก็ชอบประเทศไทยมากที่สุดคนที่ญี่ปุ่นที่มาทำงานในประเทศไทยเนี่ยเพราะว่าหมดเทอมกลับประเทศเขาเขาไม่อยากกลับ และเขาหวังอีกว่าเขาจะได้กลับมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนี่ก็คือภาพลักษณ์ของเมืองไทยคือเราดูแลซึ่งกันและกันดีนะคะในเรื่องของสวัสดิการหรือเรื่องของการปฏิบัติตามกฎหมายอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่เห็นคุณชมัยพรพูดถึงเรื่องโรคจากการทำงานที่จังหวัดปทุมธานีเองนี่มีสถิติไหมคะว่าโรคอันเนื่องจากการทำงานเนี่ยมีอะไรบ้างหลักๆส่วนใหญ่
อันนี้ต้องให้ทางคุณกนิกานะคะทางประกันสังคม
อ่า
ค่ะ จังหวัดปทุมเป็นนิคมอุตสาหกรรมเป็นโรงงานอุตสาหกรรมโรคที่เกิดจากการทำงานก็
ค่ะ
ที่ติดอันดับนะคะก็เป็นเรื่องอุบัติเหตุตกจากที่สูง
อืม
ความผิดพลาดจากการใช้เครื่องจักรก็ทำให้อวัยวะบางส่วนขาดไปนะคะแล้วก็ตอนนี้ซึ่งให้ความสำคัญก็คือพวกแผลจากไฟไหม้ไฟดูดอะไรเงี้ยที่ทำให้มันเกิด
ค่ะ
ความสูญเสียแล้วก็ค่ารักษาสูงๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางเราเนี่ยทางจังหวัดปทุมเนี่ยก็มีอนุกรรมการที่พิจารณาเรื่องนี้นะคะก็ได้จัดอันดับไว้ว่า อะไรที่มันเกิดเยอะๆเนี่ยควรจะไป ลงไปถึงแจ้งข้อมูลให้กับสวัสดิการเพื่อจะไปลงไปตรวจสถานประกอบการว่าเขาทำงานกันยังไง
อืม
มีเครื่องป้องกัน มีระบบ safety มีคำอธิบายในการปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับตัวลูกจ้างหรือไม่นะคะ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามบางครั้งเนี่ยมันก็เกิดจากพฤติกรรมของมนุษย์นะคะ เช่น ให้ใส่อย่างเหมือนคนขับมอเตอร์ไซค์ให้ใส่หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ค่ะ
อ้อ ให้ใส่หมวกก็ไม่ใส่ <chuckles> อุปกรณ์ป้องกันก็บอกรำคาญอึดอัด
ให้ ใช่ หนักร้อนอะไรแบบนี้นะคะ
เออ ค่ะ
เราก็ต้องมารณรงค์กัน คือให้นายจ้างรณรงค์ลูกจ้างหรือ มีการจูงใจว่าถ้าใส่แล้วจะให้อะไรบ้างอะไรเงี้ยถ้าไม่ใส่จะมีโทษอะไรอย่างเงี้ยคือเราช่วยกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างแต่ถามว่าโรคที่เกิดจากการประสบอันตรายเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะยังมีอยู่และที่
อื ม ค่ะ
top 10 ก็ยัง top 10 อยู่นะคะไฟไหม้น้ำร้อนลวกตกจากที่สูงอุบัติเหตุนะคะเครื่องจักรตัดนิ้วตัดมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้หญิงผมยาวๆแล้วทำงานกับเครื่องจักรแล้วไม่ใส่หมวก
ค่ะ อืมๆ อืมดึงเข้าไปอย่างงี้เลย <chuckles>
ใช่ดึงเข้าไปเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็โครงการที่เมื่อกี้ท่านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพูดเนี่ยที่เป็นความร่วมมือระหว่าง สมาคม ความปลอดภัยกรมควบคุมโรคประกันสังคมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่จะมาร่วมมือกันทำซึ่งจะนำร่องในจังหวัดเราเนี่ยค่ะก็ลองติดตามดูว่าหลังจากโครงการนี้ไปเนี่ย
ค่ะ
ผลของการประสบอันตรายจะลดน้อยลงหรือไม่หรือจะเป็นต้นแบบให้กับจังหวัดอื่นๆมาใช้ได้หรือเปล่านะคะ
อืม ค่ะ นะคะพูดถึงเรื่องความปลอดภัยแล้วเนี่ยเมื่อสักครู่ทาง นักวิชาการแรงงานคุณศิรวุฒิเห็นว่ามีเรื่องของการร่วมมือกันระหว่างเครือข่ายด้วยเป็นยังไงคะเรื่องนี้เรื่องความปลอดภัย
ครับถ้าจริงๆแล้ว ลักษณะของเครือข่ายก็คือเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์มากกว่านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วที่อยากจะเสริมจริงก็คือว่า ในส่วนของกระทรวงแรงงานที่ได้ดำเนินการ จัดตั้งศูนย์บริการร่วมกระทรวงแรงงานขึ้นนะฮะคือตอนนี้ก็มีการจัดตั้งทั้งหมด 48 จังหวัด
ค่ะ
แล้วก็ในกรุงเทพอีก 2 แห่งรวมแล้วเป็น 48 แห่ง ในจังหวัดปทุมก็มีตั้งที่ห้างบิ๊กซีนวนครนะครับ ตรงนั้นเพราะว่าเราเห็นว่าตรงนั้นเนี่ย มีสถานประกอบการอยู่เยอะแล้วก็มี ลูกจ้างค่อนข้างมากครับเพราะบริเวณในนิคมอุตสาหกรรมนวนครตรงนั้นรวมกับพื้นที่อำเภอคลองหลวงแล้วเนี่ย มีลูกจ้างเกือบ 200,000 คน ซึ่งเป็นเกือบครึ่งหนึ่งของจำนวนลูกจ้างทั้งหมดในจังหวัด
ค่ะ อื้อฮือ
ครับที่อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ยนะครับ ก็เลยมีการจัดตั้งศูนย์บริการร่วมตรงนั้น ซึ่งเป็น จะมีบริการของกระทรวงแรงงานทั้งหมดอยู่ จะมีเจ้าที่ประจำอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็จะให้บริการใน 3 ลักษณะ ลักษณะแรกก็คือในเรื่องของบริการข้อมูลข่าวสารที่มาสอบถามคือให้บริการในเบื้องต้น แต่ถ้าเป็นเอกสารซึ่งจะมีแต่ละหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานด้วยกันเนี่ยไปไว้นี่ก็จะสามารถรับไปได้เลย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นการสอบถาม อะไรต่างๆเนี่ยก็ จะให้ ตอบคำถามในลักษณะของเบื้องต้นไปก่อนแต่ถ้าลงลึกๆแล้วก็จะต่อสายตรงตรงนั้นเลยถ้ามาขอรับบริการเองนะฮะถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงอย่างเช่นเรื่องของกฎหมายแรงงานเกี่ยวกับการคุ้มครองแรงงานเนี่ยก็ตรงมาที่สำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนี้ฮะเพื่อว่าป้องกันความผิดพลาดในการที่ตอบคำถามแล้วอาจจะได้คำตอบที่ไม่ค่อยถูกต้องทำให้ เสียประโยชน์ไปได้สิทธิประโยชน์อาจจะ ได้ไม่ครบอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ลักษณะงานในที่สองคือรับเรื่องส่งต่อ เช่นว่าจะมาขอ รับบริการสมัครฝึกอาชีพหรือว่า รับ ต้องการไปทำงานต่างประเทศเนี่ยฮะก็จะกรอกแบบฟอร์มตามที่สำนักงานจัดหางานหรือว่าศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ย
อืม
เอามาไว้ตรงนั้นนะฮะก็สามารถกรอกแล้วก็เจ้าที่ก็จะรวบรวมส่งให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรง แล้วก็ลักษณะสุดท้ายก็เป็นลักษณะการให้บริการแบบเบ็ดเสร็จ ซึ่งก็คือให้บริการเสร็จตรงนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับผมซึ่งตรงนี้ก็สามารถช่วยได้ในเรื่องของ ประหยัดเวลาแล้วก็ ค่าใช้จ่าย นะฮะปกติถ้ามาติดต่อเนี้ยแต่ละหน่วยงานนี่อาจจะใช้เวลาค่อน เป็นชั่วโมงแล้วก็นั่งรถ 2-3 ต่อเนี้ยอาจจะเสียค่าใช้จ่ายเป็นร้อยบาทนี่ครับ ถ้าไปใช้บริการตรงที่ศูนย์บริการร่วมแล้วนี่ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้ และสามารถที่จะหลังจากเลิกงานแล้วก็ไปใช้บริการตรงนั้นได้เพราะเราให้บริการตั้งแต่9
ค่ะ
โมงเช้าถึง5 โมงเย็น
อืม
ครับ
ค่ะการที่เราตั้งจุดแบบนี้เนี่ยมี3อย่างด้วยกันที่ว่าเป็นสิทธิประโยชน์นะคะแล้วทางแรงงานที่เข้ามาใช้บริการเนี่ยมันมีผลตอบรับดียังไงเขาบอกว่ายังไงบ้างคะ
ก็ช่วงแรกที่ตั้งนะฮะเขาว่าเริ่มดำเนินการที่จังหวัดปทุมในปี
ค่ะ
51ก็จะมีผู้ใช้บริการประมาณปีละประมาณ 6,000 กว่าคน
ปี51มี 6,000
ครับผมก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยปัจจุบันก็ณปัจจุบันตอนนี้9
ณปัจจุบัน
เดือนแล้วนี่ก็10,000 กว่าคนละ
โอ้โฮ
มาใช้อย่างเช่นวันเปิดสัปดาห์วันแรกนี้จะใช้มาใช้บริการประมาณ100 กว่าคน
ค่ะ
คือโดยเฉลี่ยแล้วจะตกแล้ว วันละประมาณ 70-80 คน
อืม
นะครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่พอสมควรเหมือนกันนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นศูนย์บริการของกระทรวงที่ทุกหน่วยในส่วนของกระทรวงแรงงานเนี้ยเรียกว่า5เสือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานสำนักงานประกันสังคมสำนักงานจัดหางานและก็ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานเนี้ย ร่วมดำเนินการด้วยกันนะครับไม่ใช่ว่าจะหน่วยใดหน่วยหนึ่งเพียงแต่ว่าสำนักงานแรงงานจังหวัดเนี้ย อาจจะเป็นหน่วยที่ ดูแลแค่นั้นเองแต่ว่าทุกหน่วยก็มีส่วนร่วมในการดำเนินการทั้งหมดครับ
ค่ะ อืมค่ะถือว่าเป็นอีกเรื่องที่ดีนะคะมาพูดถึงเรื่องของการทำงานของแรงงานต่างด้าวกันบ้างไปที่คุณเดโชค่ะการทำงานของ พวกเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัญชาติลาวพม่ากัมพูชาใช่ไหมคะสามสัญชาตินี้พอมาทำงานร่วมกับคนในประเทศไทยแล้วมันมีความแตกต่างหรือว่าความ ไม่เข้ากันในเรื่องของความคิดความเข้าใจหรือขนบธรรมเนียมประเพณียังไงไหมคะ
ก็ถ้าพูดในเรื่องของลักษณะของการทำงานนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องเป็นที่ทราบกันว่าระหว่างสามผมที่นี่ใช้สองชาติก็คือ พม่ากับกัมพูชานะครับ
อา
มีเรื่องเดียวที่น่าจะเป็นอุปสรรคด้วยกันก็คือเรื่องของภาษา
ภาษา
เรื่องของภาษาเรื่องของการสื่อสารเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่บริษัทเองเนี่ยให้ความสำคัญมากในเรื่องของการสื่อสารเพราะว่ามีข่าวคราวหรือว่ามีอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องสื่อสารเพราะฉะนั้นถ้าสื่อสารได้รัดกุมแล้วก็ชัดเจนเนี่ยจะทำให้เขามีความเข้าใจ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของการอยู่ร่วม
เออ
ก็ค่อนข้างจะโชคดี
เขาต้องปรับตัวเยอะไหมคะกับการมาอยู่เห็นว่าที่นี่มีหอพักด้วย
ใช่ครับที่นี่มีหอพักนะครับมีหอพักที่พนักงานสามารถพักร่วมกันได้ประมาณ 1,200 คนนะครับซึ่งพักร่วมกันแต่ว่าเราก็จัดโซนให้ว่านี่คือเป็นกลุ่มแรงงานที่เป็นคนไทยพม่าหรือกัมพูชาเพื่อให้เขา
อืม อ๋อเราก็จะให้เขาอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มๆ
ใช่ให้เขาได้อยู่เป็นกลุ่มกันแล้วก็ แต่ว่าก็ต้องใช้กฎกติกาในการอยู่ร่วมกันเหมือนกันส่วนการอยู่ร่วมกันเนี่ยผมก็คิดว่าไม่ได้เกิดปัญหาในเรื่องของการอยู่ร่วมกันเพราะว่า
ค่ะ
เขาเข้าใจทางแรงงานต่างชาติกลุ่มนี้เขาก็เข้าใจว่าเขามาเพื่อทำงาน
ค่ะ
มาเพื่อที่จะหารายได้กลับไปยังครอบครัวเขาเขาจะรักษา สมดุลแล้วก็ความเชื่อมั่นของคนไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับเขาก็มีความที่ปฏิบัติตัวที่ซึ่งถามว่าชาวบ้านหรือว่าเพื่อนพนักงานเราก็น่ารักนะครับเขาก็จะยอมรับผมยกตัวอย่างเช่นอย่างรอบๆโรงงานเราเนี่ยเวลามีงานบวชงานแต่ง
ก็จะมีชุมชนอยู่บริเวณรอบๆนี้
จะมีชุมชนมีงานแต่งนะครับบางครั้งเนี่ยน้องๆกลุ่มนี้ก็จะรู้จักกับเจ้าของบ้านบ้างหรือว่าอะไรบ้างนะครับบางทีคนมาในงานเนี่ยก็มานั่งทานข้าวกันเนี่ยปรากฏว่าคนที่มาเสิร์ฟคนที่มาดูแลเนี่ยปรากฏว่า
ค่ะ
เป็นน้องๆต่างชาติหมดเลยแต่
โอ้นี่แสดงว่าพอเขาทำงานบริษัทเราเสร็จไปรับจ็อบต่อได้
ไม่รับจ็อบครับช่วย
อาชีพเสริมเอาไปช่วยไปช่วย
ชาวบ้านก็จะรักเขาก็จะ
<chuckles> อืม
จะรักเขาเขาก็จะเกิดเหมือนกับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนสองกลุ่มนี้ก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของศาสนาเพราะว่า
ค่ะ
จริงๆเราก็มีหลายศาสนานะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าทั้งสามประเทศนี้ก็มีศาสนาพุทธ
ส่วนใหญ่ก็เป็นศาสนาพุทธ
แล้วกิจ
วันพระเนื่องในโอกาสสำคัญสำคัญเขาก็จะไปร่วมกิจกรรมทางศาสนาเหมือนกัน
ใช่ ไปร่วมด้วยไปร่วมกิจกรรมใช่ครับคือ เขาเนื่องจากว่าวัฒนธรรมของเราของเขาไม่ต่างกันเราก็จะมีงานบวชงานแต่งงานทำบุญทอดผ้าป่าอะไรนะครับซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่เขาร่วมได้ทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ
ซึ่งพอเข้ามาอยู่ร่วมอย่างเงี้ยปั๊บเนี่ยก็คือความสนิทสนมด้วยเรื่องของ ศาสนาเรื่องความเชื่อเนี่ยมันก็ทำให้ง่ายต่อการที่เขาจะปรับตัวแล้วก็ ชาวบ้านก็ไม่รู้สึกว่า แปลกแยกออกไปซึ่งมันก็เป็นส่งผลดีต่อการที่เขาจะใช้ชีวิตแล้วก็ปรับตัว
อืม ค่ะ
แม้กระทั่งว่าร้านอาหารทานข้าวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะเกิดความรู้สึกว่าเขาก็จะสนิทสนมพวกนี้จะมาอยู่ประมาณสัก6 เดือนจะรู้จักร้านอาหารละ
คุ้นชินละ
คุณชินแล้วทานข้าวกันพูดบางทีหยอกล้อเป็นเรียกพ่อเรียกแม่เรียกป้าเรียกลุงละซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เขาสามารถปรับตัวได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของการทำงานกับคนไทยเราเนี่ยเนื่องจากว่าอย่างที่คุยกันเมื่อตอนต้นว่าคนไทยเราก็เป็น
อา ค่ะ
ประเทศที่อัธยาศัยดีใช่ไหมครับ
ค่ะ ยิ้มสยาม
คือยิ้มสยามนะครับเขาก็จะเกิดความรู้สึกรักแล้วเราก็จะสื่อสารนะครับว่ามีประเด็นอะไรที่มันเป็นข้อที่แบบไม่เข้าใจเราต้องรีบสื่อสารซึ่งตรงนี้
อืม
บริษัทจะจัดเป็นห้องอบรมเป็นสถานที่ที่จะชี้แจงเขาว่าทำให้คุยกันทำความเข้าใจกัน
ค่ะ เหมือนให้คุยกันเลย อืม
ที่นี่เราก็โชคดีนะครับว่าเราไม่เคยเกิดปัญหาระหว่างสัญชาติเลยซึ่ง การทำงานของเขานั้นก็คือทำงานในประเทศไทยเมื่อครบตามกำหนดเขาก็กลับประเทศบ้านของเขาแล้วก็พนักงานล็อตใหม่ก็ MOU เข้ามาก็เข้ามาทำงานซึ่งก็จะส่งต่อส่วนใหญ่คนที่มาจะเป็นคนจากหมู่บ้านเดียวกันสมมุติว่า
ค่ะ
รุ่นพี่ทำไปครบตามเกณฑ์ของข้อกฎหมายแล้ว
เขากลับไปรุ่นน้องมาสานต่อ
กลับไป รุ่นน้องมาสานต่อซึ่งก็บางคนก็มีญาติที่ยังอยู่ก็ช่วยกันดูแล
อ๋อ